กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมแอดนะทุกคน วันนี้พี่ก็มีเว็บมาแนะนำนะครับผมเป็นเว็บ หนึ่งสี่หนึ่ง Zone ก็จะเป็นเกมสุ่มปักธงสุ่มพวกปืนอัพเลเวลนะครับผมแล้วก็สุ่มเพชร อันนี้ก็จะเป็นเพจเขาหรือว่าประวัติการที่มีคนสุ่มได้ครับผมผู้โชคดีล่าสุดนะ นี่ผมก็เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีสมัครนะครับผม ก็กดเข้าไปตรงสมัครสมาชิกนะด้านล่างสุดเลยครับผม อันนี้ก็ตั้งเป็น ชื่อผู้ใช้นะครับ ตั้งเป็นชื่อผู้ใช้ตั้งอะไรก็ได้แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งรอบแล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวพี่ขอเข้ารหัสพี่แป๊บหนึ่งนะครับผม เนี่ยพอตรงนี้เสร็จปุ๊บก็กดกลับไปแล้วกดเข้าสู่ระบบอะ กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับผมอันนี้พี่ก็เข้าสู่ระบบของพี่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่ก็นี่มาดูเว็บก่อนนะครับผมก็จะเป็นสุ่มปืนอัพเลเวลหรือว่า ไอ ดี หมวก F หมวกค้างคาวก็มีให้สุ่มนะ นี่นะครับผมแล้วก็มีสุ่มเพชรด้วย นี่เป็นประวัติการที่มีคนสุ่มได้เลยครับผม เดี๋ยวพี่จะมาสอน วิธีเขาเรียกว่าอะไรวะ เติมตังค์นะครับผมกดเข้าไปตรงเติมตังค์ช่องที่สอง นี่เป็นวิธีเติมทางอังเปานะครับผม wallet นะทุกคนเนี่ย นี่มีวิธีการเติมอยู่นะครับผมกดเข้าไปตรงวิธีการเติมเนี่ยก็จะมีสอนหมดเลยนะครับผมว่าเติมยังไงนะเข้าไปดูกันนะครับผม นี่ก็มีวิธีการเติมบอกหมดทุกอย่างนะครับผมแล้วก็เอาลิงก์มาวางตรงนี้พอเติมเสร็จนะครับผม ลิงก์มาวางก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไป หน้าเว็บกันนะครับผมกดไปตรงสามขีดด้านบนกลับไปหน้าเว็บเลย นี่จะเป็นพี่จะมาสุ่ม ทางด้านเป็นเลเวลปืนสุ่มทางปืนเลเวลเจ็ดนะครับผม ล้วนจัด ก็เป็นทางด้านพวก เอ็ก เอ็ม แปด เอ เค เวลเจ็ดนะครับผม พวก เอ็ม พี อ่ะปืนอัพห้ากระบอกอะครับผม จะมีปืนอัพห้ากระบอก อะไรวะ เอ็ก เอ็ม แปด ซอง พี่ก็เติมเครดิตมาเป็นที่หนึ่งร้อยนะครับผม ก็สุ่มหนึ่งครั้งเก้าสิบเก้าเครดิตนะอันนี้จะเป็น ปืนนะครับผมมีท่าท่า เอ เค ท่า เอ็ม พี ท่าซองท่าสกาท่า เอ็ก เอ็ม แปด นะครับผม ก็กดหนึ่งครั้งเก้าสิบเก้าเครดิตนะทุกคน ถ้าโชคดีก็มีถ้าโชคดีก็ได้ไอดีครับผมถ้าโชคร้ายก็ไอดีหมดแค่นั้นแหละครับผม ง่ายๆครับผมเดี๋ยวเรา มากดกันเลย กดไปครับผมจะออกอะไรนะมาดูกันครับ จะออกอะไรออกอะไร ปุ๊บนั่นไง เอ เค เวลเจ็ด ยินดีด้วยคุณได้ ไอ ดี เอ เค เอ เค น่าจะเป็น เอ เค เวลเจ็ดนะครับผมเดี๋ยว สุ่มเสร็จปุ๊บเขาน่าจะให้ ไอ ดี มาข้างใต้นะผมว่า นี่นะครับผมอะไรวะ mail pass mail pass mail pass ไอ ดี จะเป็นอีเมลครับผมเป็นรหัสด้านบนแล้วก็รหัสผ่านด้านล่างนะ เดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนรหัสนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะ ใครได้ไปถ้าใครสุ่มได้ก็เอารหัสไปเปลี่ยนด้วยนะครับผม นี่หนึ่งสี่หนึ่งโซน หมุนใช้เก้าสิบเก้าเครดิตครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับผมว่าได้จริงหรือเปล่าไปดูกันเลย นี่พี่ก็เข้ามาเกมที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวกดดูครับผมว่ามีป่ะเฮ้ยมีท่าด้วยมีเฮ้ยเฮ้ย เอ เค เอ เค เจ็ด ครับผม แล้วมันเป็นทางด้าน เอ เค เจ็ด เลยนะทุกคน นี่ครับผม เฮ้ยชุดหัวขาวครับผมนี่ เอ เค เจ็ด ได้มากดให้คุ้ม อันนี้จะเป็นมีท่าเศร้ามีท่าต่างๆให้ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย นี่ให้ดอกกุหลาบครับ เฮ้ยอันนี้เป็นท่านี้นี่หว่าที่แข่งสี่สี่นะครับผม ที่แข่งสี่สี่ชนะสามรอบได้นะ ก็เดี๋ยว เฮ้ยมีมาไซตามะ เฮ้ยได้หลายอย่างอยู่นะได้ทั้ง เอ เค เวลเจ็ด บัตรไซตามะก็มีนะครับผม เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มใครอยากให้พี่สุ่มเว็บไหนก็บอกกันมาได้นะครับผม อยากให้พี่สุ่มเว็บไหนก็บอกกันมาได้นะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาหาเว็บสุ่มให้เรื่อยๆนะครับผม คอมเมนต์บอกมาเลยครับผมว่าอยากให้พี่ลองไปสุ่มเว็บไหน ก็เดี๋ยวพี่จะไปสุ่มให้นะครับผมว่าจะออกหรือเปล่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย